สุดยอดรถไฟฟ้าตัวท็อปจาก เอ็ม จี พรีเมียมจนต้องลุ้นว่านำเข้าขายในไทย ก่อน Tesla ไหม SAIC เป็นกลุ่มบริษัทรถยนต์ที่สร้างความ Surprise ให้แก่ตลาดรถยนต์หลายครั้งพอสมควร เพราะพวกเขาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกมาบ่อยมากๆ ล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมใช้ชื่อว่า Marvel R Marvel R เป็นรถไฟฟ้าตัวท็อปของบริษัท SAIC มีการจำหน่ายทั้งในชื่อแบรนด์ เอ็ม จี และ Roewe และเป็นตัวสานต่อความสำเร็จของ Marvel X ที่เพิ่งเปิดตัวไปในปี สองพันสิบแปด นับว่าเป็นความว่องไวของ SAIC ที่น่ายกย่องพอสมควร ในตลาดโลกจะทำตลาดในชื่อ เอ็ม จี Marvel R โดยเจ้ารถไฟฟ้าตัวท็อปคันนี้จะเตรียมส่งทำตลาดในยุโรปก่อน เนื่องจากภาพโปรโมทชุดนี้เป็นการโปรโมทในยุโรป และต้องลุ้นว่า เอ็ม จี Marvel R คันนี้จะเตรียมส่งทำตลาดในประเทศอินเดีย ไทย และออสเตรเลียได้เมื่อไหร่ เอ็ม จี Marvel R มีการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่ในสไตล์ Roewe อี วี ยุคใหม่ เพิ่มความล้ำหน้าขึ้นไปอีกขั้น ละทิ้งใบหน้าหรูแบบอนุรักษ์นิยม แบบที่ Roewe ดั้งเดิมชอบทำ หรือใครนึกหน้าไม่ออกก็ให้นึกถึงใบหน้า เอ็ม จี อี พี เข้าไว้ เปลี่ยนมาเป็นดีไซน์ล้ำสมัยด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ทรง C-shape ขนาดเล็กลงมาก เต็มรูปแบบ ไฟ Daytime Running Light แบบเส้นยาวเต็มหน้ากระจังหน้า ออกแบบช่องดักลมกันชนหน้าทรง X-shape และกล้าละทิ้งกระจังหน้าปลอมๆออกไปเสียที เพราะผู้คนยุคนี้เขารับได้แล้วกับรถไฟฟ้าที่ไม่มีกระจังหน้าปลอมๆนั่นเอง ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือ การเปลี่ยนสีกรอบช่องครีบระบายอากาศบริเวณซุ้มแก้มล้อหน้า เปลี่ยนดีไซน์กระจกมองข้างใหม่ แต่ที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือดีไซน์ล้ออลลอยยังใช้ร่วมกับ Marvel X เช่นเคย ความขั้นเทพของ Marvel R ก็คือ ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังร่วมกันถึง สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดเก้า วินาที ทำความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จประจุไฟด่วนภายใน สามสิบ นาที แบตเตอรี่ก็จะเก็บกระแสไฟได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองรับระยะทางวิ่งสูงสุดที่เขาเคลมว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จประจุครั้งเดียว ถ้าหากเป็นสเปคจีนขับ สี่ ล้อ เขาเคลมว่ามีระยะทางวิ่งสูงสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตร เออ ถ้าแรงขนาดนี้แล้ววิ่งได้ประมาณนี้ อืม ไม่เร็วเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารยังคงใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ Marvel X แต่เปลี่ยนโทนสีภายในจากสีน้ำตาลเป็นสีดำ และเปลี่ยนทรงพวงมาลัยใหม่ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดยักษ์ สิบเก้าจุดสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขนาดตัวรถของ เอ็ม จี Marvel R มีความยาว สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มิลลิเมตรเลย สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อสุดๆ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร มีพื้นที่ความจุห้องสัมภาระท้าย สามร้อยห้าสิบเจ็ด ลิตร ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมีห้องสัมภาระด้านหน้าเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ฟังก์ชันที่น่าสนใจของ เอ็ม จี Marvel R ก็คืออนุญาตให้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือให้อุปกรณ์อื่นๆ เข้ามาใช้ไฟ หรือชาร์จประจุในส่วนที่เป็นปลั๊กเสียบของตัวรถได้ ส่วนระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มาเต็มด้วย เอ็ม จี Pilot ทั้งระบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดมุมอับสายตาทุกมุม เอ็ม จี Marvel R เตรียมเปิดตัวขายในยุโรปช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนราคาในจีนแปลงเป็นเงินไทยก็เริ่มที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท จบที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ถ้านำเข้ามาขายในไทยเพื่อสร้างภาพลักษณ์ มีลุ้นว่าราคาจำหน่ายอาจจะทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับว่า เอ็ม จี ไทยสามารถทำราคาได้แค่ไหนนะฮะ ถ้ามีแผนเข้ามานะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ